สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าบางทีลึกๆแล้ว ในตัวเราอาจจะมีบางอย่างซ่อนอยู่ บางอย่างที่เรียกว่า พิษซ่อนเร้น ที่มันส่งผลต่อความสัมพันธ์ของเราแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยแหละครับ เคยเป็นไหมครับ ความสัมพันธ์ที่เคยดีมากๆ จู่ๆก็พังลงแบบไม่มีเหตุผล หรือเพื่อนที่เคยสนิทกันมากอยู่ดีๆ ก็ค่อยๆ หายไปจากชีวิตเราซะงั้น แล้วเราก็นั่งงงอยู่คนเดียวว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่าพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เราก็มักจะมองหาคำตอบจากข้างนอกก่อนเลยใช่ไหมครับ โทษคนนั้นที โทษคนนี้ที หรือไม่ก็โทษโชคร้ายไปเลย แต่เคยลองหยุดคิดดูไหมครับว่า ถ้าเกิดว่าต้นตอของปัญหาทั้งหมด มันไม่ได้อยู่ข้างนอกล่ะ แต่เป็นพิษที่มันซ่อนอยู่ในตัวเราเอง วันนี้เราจะมาล้วงลึกเรื่องนี้กันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย กับพิษในรูปแบบที่ผมว่ามันอันตรายที่สุดแล้ว รู้ไหมครับ เพราะอะไร เพราะมันไม่ได้มาแบบตะโกนด่าหรือทำร้ายเราตรงๆ แต่มันมาเนียนๆครับ มาในคราบของความหวังดี มาพร้อมกับรอยยิ้ม และคำพูดที่แบบโหฟังดูห่วงใยเราสุดๆไปเลย อ่ะ ลองนึกภาพตามผมนะ สมมุติว่าวันนี้เราทำอะไรสำเร็จสักอย่าง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆก็ได้นะ แต่แบบเราโคตรภูมิใจเลยอะแล้วก็รีบเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟังด้วยความดีใจสุดๆ แล้วเพื่อนก็ตอบกลับมาด้วยประโยคนี้ ฟังดูเผินๆเหมือนจะดีใช่ไหมครับ เหมือนเขาเป็นห่วงเรา แต่ลองถามใจตัวเองดูจริง ๆ สิ วินาทีนั้นน่ะ ความดีใจที่เต็มร้อยของเราเมื่อกี้ มันแฟบลงไปเลยไหมความมั่นใจมันหดหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าพิษร้ายในคราบความหวังดีของจริงเลย ไอ้พฤติกรรมแบบนี้แหละครับ ในทางจิตวิทยาเขามีชื่อเรียกเท่ๆเลยนะว่า toxic positivity คือมันเป็นการใช้คำพูดที่ดูเหมือนจะบวกๆนี่แหละ แต่แก่นของมันจริง ๆ คือการบั่นทอนความรู้สึกของอีกฝ่ายแบบเนียนๆ เหมือนแอบกระซิบข้างหูว่า เฮ้ย เรื่องของเธอมันก็ไม่ได้เจ๋งขนาดนั้นหรอกนะ ซึ่งรู้ไหมครับว่าส่วนใหญ่แล้ว คนที่พูดแบบนี้ออกมาน่ะ มันเกิดจากความไม่มั่นคงในใจของเขาเองนั่นแหละ ทีนี้ลองหันกลับมามองตัวเองกันบ้าง ถามใจตัวเองดูนะ เราเป็นคนประเภทที่ชอบแจกคำแนะนำให้คนอื่นตลอดเวลาไหม ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ขอเลยนะ หรือเวลาเพื่อนเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เราดึงเข้าเรื่องตัวเองซะแล้ว ถ้าเคยทำแบบนี้ นี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนเล็ก ๆ แล้วล่ะครับ โอเคครับ ไปกันต่อที่ส่วนที่ 2 คราวนี้เราจะมาพูดถึงพฤติกรรมบางอย่างที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันปกติมากๆเลยนะ หรืออาจจะคิดว่าเป็นแค่นิสัยส่วนตัวของเราเฉยๆ แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วไอ้ความปกตินี่แหละ ที่มันค่อยๆ ปล่อยพิษทำร้ายคนรอบข้างเราอยู่ทุกวัน โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ดูตัวอย่างนี้สิครับ ชัดมากเลยนะ ระหว่างคำขอโทษจริง ๆ กับคำขอโทษแบบมีข้ออ้าง ประโยคทางขวาเนี่ยถึงจะขึ้นต้นว่าขอโทษก็จริง แต่มันมีคำว่าแต่ตามมาไงครับ พอมีคำว่าแต่ปุ๊บ ความรับผิดชอบทั้งหมดก็ถูกโยนไปให้รถติดทันทีเลย พูดง่าย ๆ คือ ฉันไม่ผิดนะ รถติดต่างหากที่ผิด เนียนไหมล่ะครับ
หรือประโยคคลาสสิกเลย เธอทำให้ฉันโกรธ เธอทำให้ฉันรู้สึกแย่ ประโยคพวกนี้มันคือการโยนความรับผิดชอบเรื่องอารมณ์ของเราไปให้คนอื่นเต็มๆเลยนะ ซึ่งคนฟังน่ะเขาแบกรับไม่ไหวหรอกครับ มันหนักเกินไป หรือจะเป็นการบ่นบ่นบ่นได้ทั้งวัน บ่นว่าชีวิตมันไม่แฟร์ หรือการสวมบทเหยื่อตลอดเวลา พฤติกรรมพวกนี้ก็เหมือนกันครับ คือการที่เรากำลังปล่อยพลังงานลบใส่คนรอบข้างโดยไม่รู้ตัวนั่นเอง เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่าอะไรคือพฤติกรรมที่เป็นพิษ คำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือทำไมล่ะทำไมเราถึงทำแบบนั้น ในส่วนที่ 3 นี่แหละครับ เราจะดำดิ่งลงไปให้ลึกกว่าเดิม เพื่อเปิดปมที่มันซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรากัน และนี่อาจจะเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยนะครับ อยากให้ลองฟังดีๆว่า พฤติกรรมแย่ๆที่เราเผลอทำไปส่วนใหญ่มันไม่ใช่ตัวตนจริง ๆ ของเราหรอกครับ แต่มันคือกรอบป้องกันที่จิตใต้สำนึกของเราสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวด จากบาดแผลบางอย่างในอดีต หนึ่งในเกราะป้องกันที่ว่าเนี่ยที่เจอบ่อยสุดๆเลย เขาเรียกว่า projection ครับ พูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ มันคือการที่เราไม่อยากยอมรับความรู้สึกแย่ๆของตัวเอง เราเลยฉายหรือโยนความรู้สึกนั้นน่ะไปแปะไว้ที่คนอื่นแทน อย่างเช่น ลึกๆแล้วเราอาจจะรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเองมากๆ แต่เรากลับมองว่าคนอื่นนั่นแหละ ที่กำลังดูถูกเราอยู่ ตัวอย่างที่ชัดสุดๆเลยก็คือเรื่องความอิจฉาครับ คือแทนที่เราจะยอมรับตรงๆว่า เฮ้ย เรากำลังอิจฉาเขาอยู่นะ เรากลับพลิกมาซะเลย แล้วไปเชื่อว่า คนนั้นน่ะกำลังอิจฉาเราอยู่แน่ๆ การทำแบบนี้มันอาจจะช่วยให้เรารู้สึกดีกับตัวเองขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะ แต่ระยะยาวแล้วมันพังความสัมพันธ์แน่นอนครับ และไอ้เกราะป้องกันพวกนี้มันมาจากไหนล่ะ ส่วนใหญ่มันก็มาจากวัยเด็กของเรานั่นแหละครับ อาจจะเคยถูกวิจารณ์แรงๆ หรือเติบโตมาในบ้านที่รู้สึกว่าต้องทำตัวดีๆ ต้องเก่ง ต้อง perfect ถึงจะได้รับความรัก มันเลยสอนให้เราเชื่อว่าคุณค่าของเรามันขึ้นอยู่กับสายตาของคนอื่น เราเลยต้องพยายามควบคุมทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัย และแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้าย และเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ เพราะเมื่อเราเข้าใจที่มาของปัญหาทั้งหมดแล้ว ขั้นต่อไปมันไม่ใช่การจมอยู่กับอดีต แต่มันคือการลงมือทำครับ คือการเปลี่ยนพิษที่เคยทำร้ายเราและคนอื่น ให้กลายเป็นพลังเพื่อการเติบโตครับ ผมอยากให้ทุกคนจำประโยคนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ อดีตอาจจะใช้อธิบายได้ว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ แต่มันใช้เป็นข้ออ้างเพื่อทำร้ายคนอื่นในวันนี้ไม่ได้ การยอมรับความจริงข้อนี้ให้ได้คือจุดสตาร์ทของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยครับ และจะเริ่มยังไงดีนี่คือ step ง่ายๆครับ 1. รับผิดชอบการกระทำและอารมณ์ของตัวเองแบบ100%เต็ม เลิกโทษคนอื่น 2. ฝึกเปลี่ยนวิธีพูดครับ จากเธอทำฉันโกรธเป็น ฉันรู้สึกโกรธ แค่นี้อำนาจก็กลับมาอยู่ที่เราแล้ว 3. เวลาคุยกับใคร ให้ฟังเพื่อทำความเข้าใจเขาจริง ๆ ไม่ใช่ฟังเพื่อรอหาจังหวะสวนกลับ และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือการให้อภัยตัวเองครับ เราทุกคนพลาดกันได้ ยอมรับมัน แล้วตั้งใจใหม่ว่าพรุ่งนี้เราจะดีขึ้น แน่นอนครับว่าการจะหันกลับมายอมรับว่าเราเองก็มีด้านมืด มันเป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่เชื่อผมเถอะครับว่า จุดที่เรากล้ายอมรับความมืดในใจตัวเองได้นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของแสงสว่างที่แท้จริง ความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับตัวเอง เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น มันคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้กับตัวเอง และมอบให้กับทุกคนที่เรารักได้ครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจจิตใจมาด้วยกันในวันนี้นะครับ